ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวัน ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเนาะ วันนี้วันเสาร์ที่ แปด มกราคม ก่อนที่เราจะมาดูคู่ในวันนี้คุยคู่เรื่องของเมื่อคืนนิดนึง เมื่อคืนมีคู่บาเยิร์นเจอกับกัตบักเนาะ บาเยิร์นไปต่ออยู่ลูกครึ่ง ผมให้ลองกัตบักไป ตามที่ดูตัวผู้เล่นแล้ว บาเยิร์นเจ็บหนักเลยนะ แล้วก็จริงๆด้วยเมื่อคืนโดนกัตบักอัดไปสองประตูต่อหนึ่งก็บาเยิร์นก็แพ้เป็นนะเมื่อวาน <laughs> ก็กินเต็มกันไปสำหรับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัก วันนี้ก็ยังมีเตะกันอีกสองลีกเยอะๆเลย จะมี ทางเยอรมันกับทางสเปนนะ ทางอังกฤษวันนี้เป็นบอล เอฟ เอ คัพ มันก็จะเป็นคู่ทีมใหญ่เจอทีมเล็กก็ไม่อยากจะเอามาคุยอะเนาะ ก็ เอาเป็นบอลลีกดีกว่า บอลลีกผมเลือกเป็นเยอรมันมาสองคู่ แล้วก็ทางสเปนมาสองคู่ คู่เยอรมันสามทุ่มครึ่งเป็นคู่ Leverkusen กับยูนิโอนเบอร์ลิน แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตเจอกับดอร์ทมุนด์ ส่วนทางฝั่งสเปนเป็นกรานาดาเจอกับบาร์เซโลนา เรอัลมาดริดเจอกับบาเลนเซียนะ วันนี้คู่เอกที่ผมเลือกมาก็จะเป็นคู่กรานาดากับบาร์เซโลนานะ ก่อนที่จะไปชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมเนาะก็เดี๋ยว ฝากไว้หน่อยนะช่อง Soccer Sniper นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะ อ่ะ มาเดี๋ยวมาดูคู่เอกของเราวันนี้ที่บอกไว้ก็คือคู่ กรานาดาเจอกับบาร์เซโลนานะ วันนี้เล่นกันที่บ้านของกรานาดา นูเอโวลอสคาเมเนสนะ อันนี้คือ สนามเหย้าของกรานาดา วันนี้บาร์เซโลนาไปเยือนเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจของคู่นี้ไปดูกันเลย วันนี้ เก้า องศานะ ที่สเปนก็ถือว่าอากาศกำลังดี มาดู head to head กันก่อนนะ ของคู่นี้ head to head คู่นี้น่าแปลกใจนะ ฟังจากชื่อชั้นนี่กรานาดานี่น่าจะเป็นทีมต่ำชั้นมากกว่าบาร์เซโลนาค่อนข้างเยอะแต่มาดูสถิติ head to head หก แมตช์ล่าสุดกรานาดาชนะได้ถึงสองแมตช์เลยนะ แล้วก็เสมอสอง บาร์ซ่าชนะแค่สองนะ เป็นช่วงขาลงของบาร์เซโลนาอย่างแท้จริงเลยตอนนี้ ก็คือชนะสองเสมอสองแพ้สองสำหรับกรานาดา นัดล่าสุดนี่เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก่อนหน้านั้นกรานาดาบุกไปชนะที่คัมป์นูเลยนะ สองประตูต่อหนึ่งเมื่อเดือนเมษายนนะ ก็สถิติสูสีกันมาเรื่อยก่อนหน้านั้นก็มีที่จะมีบาร์ซ่าชนะเยอะๆก็นู่นเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะ มกราคมปีที่แล้ว ก็ปีหนึ่งปีที่แล้วนู่นแหละเนาะ บาร์ซ่าชนะไป สี่ศูนย์ หลังก่อนหน้านั้นก็มีบาร์ซ่าชนะ หนึ่งศูนย์ กรานาดาชนะ สองศูนย์ ก็ถือว่า สถิติคู่นี้ไม่ขาดเลยนะสำหรับกรานาดาเนี่ยถือว่าดีกว่านิดๆซะด้วยซ้ำสำหรับกรานาดาเวลาเจอกับบาร์เซโลนาในช่วงสามปีหลังนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิ สิบเอ็ด มาดูตารางคะแนนกันหน่อย บาร์ซ่าตอนนี้ขยับดีขึ้นมาหน่อยนะ ตอนนี้มี สามสิบเอ็ด คะแนนจาก สิบเก้า นัด ชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ สี่ อยู่ที่ ห้า นะ ก็ยังตุ้มๆต่อมๆกับบอลยุโรปอยู่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปหรือเปล่านะ เพราะว่าคะแนนที่ หก ก็จ่อมาติดๆแล้วนะ เรอัลโซซิดัดที่ สี่ ก็เป็นแอตเลติโกมาดริดก็แต้มอย่างสูสีกันอยู่นะ อันดับ สี่ ห้า หก ส่วนกรานาด้านี่ ผมมองว่าดีกว่าความคาดหมายเลยล่ะนะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม นะ มี ยี่สิบสาม คะแนนจาก สิบเก้า นัด ชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ หก นะ ก็ถือว่า ดีขึ้นมาเยอะเลย กรานาด้าปกตินี่จะวนเวียนอยู่ในโซนตกชั้นนะ แต่ฤดูกาลนี้อยู่ในโซนปลอดภัยสบายๆเลยนะ ที่ สิบสาม สำหรับกรานาด้า ฟอร์ม หก แมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีม กรานาด้านี่ถือว่าสวยนะ ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้แค่ หนึ่ง เองนะ แพ้ หนึ่ง นี่คือแพ้ใครอ่ะ แพ้แอตเลติโกมอนชาอะไรเนี่ยนะ ในฟุตบอลโคปาเดเลนะ ก็ถือว่า น่าจะ ส่งตัวผู้เล่นสำรองลงสำหรับกรานาด้านั้นนี้ก็เลยตกรอบโคปาเดเลไปนะ แต่ว่าในบอล ลีก ห้า นัดหลังสุดนี่ก็คือยังไม่แพ้ใครเลยนะ มีเสมอเอลเช่ ศูนย์ศูนย์ ชนะแอตเลติโกมาดริด สี่ สองหนึ่ง นะ ชนะริวมาโยกา สี่หนึ่ง เสมอกาดิฟ หนึ่งหนึ่ง ชนะ อาราเบสไป สองหนึ่ง เรียกว่าเล่นในบ้านบอลลีก สาม นัดล่าสุดนี้ชนะหมดเลยนะ ก็กล้าชนะแอตมาดริดด้วยนะ สำหรับกรานาด้าคือเล่นในบ้านตอนนี้ไม่กลัวทีมใหญ่เลย กรานาด้าชนะ สองหนึ่ง ชนะ สี่หนึ่ง ชนะ สองหนึ่ง คือชนะตลอดนะ สาม นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านในบอล ลาลีกานะ อันนี้คือฟอร์มของกรานาด้าถือว่าดีนะ ใช้คำว่าดีได้เลย ส่วนบาร์เซโลนาก็ดีขึ้นมานะ หลังจากแพ้บาเยิร์นไป สามศูนย์ หลังจากนั้น ห้า นัดไม่แพ้ใครเลยนะ ก็มีเสมอโอซาซูน่า สองสอง ชนะเอลเช่ สามสอง เสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง ชนะ อะไรเนี่ย ลีนาเลสเดปอร์ติโวนะนี่ในโคปาเดเลนะ ก็ชนะไป สองหนึ่ง แล้วก็มีชนะริวมาโยก้า หนึ่งศูนย์ ก็ฟอร์มดีขึ้นมานิดๆนะ กระเตื้องขึ้นมาหน่อยสำหรับบาร์เซโลนา แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับความคาดหวังของแฟนๆนะ ที่เห็นบาร์เซโลนามันไม่ใช่ปกติบาร์เซโลนาปกติมันต้องถล่มใครเล่นกับใครมันต้องหวังชนะได้ทุกทีมในโลกนี้นะ แต่ว่าตอนนี้แค่เสมอก็เหนื่อยแล้วนะสำหรับลูกทีมของซาบี้ เดี๋ยวมาดูประตูได้เสียกัน ประตูได้เสีย เอ๊ะ ผมเห็นนี่ อันนี้น่าสนใจเลย ฟอร์มในบ้านของกรานาด้านี่แจ่มสุดๆเลยนะ ชนะหกนัดล่าสุดนี่ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง แพ้หนึ่งนี่ก็คือแพ้เรอัลมาดริด สี่หนึ่ง ก็เข้าใจได้นะแพ้เรอัลมาดริด แต่เล่นในบ้านนี่ไล่ดูเลยเนี่ยชนะแอตมาดริด สองหนึ่ง ชนะ มาโยก้า สี่หนึ่ง ชนะอาราเบส สองหนึ่ง มีเสมอเกตาเฟ่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เนี่ยชนะเซบีย่าได้ หนึ่งศูนย์ นะก็เรียกว่าเจอทีมใหญ่ไม่กลัวเลยสำหรับกรานาดานะเจอเซบีย่าเจอแอตเลติโกมาดริดชนะมาแล้วนะสำหรับกรานาดาในชั่วโมงนี้ มันดูประตูได้เสียประตูได้เสียของกรานาดายี่สิบเอ็ดเกมยิงได้สามสิบเสียยี่สิบเจ็ดก็ยิงได้มากกว่า เสียนะก็ถือว่ายังพอโอเคอยู่สำหรับเกรดทีมอย่างกรานาดาแต่บาร์เซโลนายี่สิบหกนัด ยิงได้สามสิบสี่เสียสามสิบสองก็โอ้โหมันจุ๋มจิ๋มไปหน่อยนะสำหรับบาร์เซโลนาเสียก็ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ว่าประตูได้มันน้อยไปกว่าที่เรารู้จักบาร์เซโลนาไปเยอะเลยนะเฉลี่ย หนึ่งจุดสามหนึ่ง ประตูเท่านั้นเองสำหรับบาร์เซโลนาเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกันหน่อย ทางฝั่งเจ้าบ้านกรานาดาที่ลงไม่ได้จะมีโลซาโนกับอาริอาสนะลงไม่ได้เลย ก็ชื่อก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะซานเชสโลชิน่าโซโลอะไรตัวเนี้ยไอ้นี่ก็ลงไม่ได้น่าจะเนื่องจากโควิดนะอ่ะมาดูฝั่งบาร์เซโลนาตัวที่เราน่าจะรู้จักกันหน่อยที่ลงไม่ได้ก็สามตัวเลยนะมาตินเบรดเวดเซกี้โลเปโตโรนันอาโรโจนะก็ลงไม่ได้เลยสามตัวนี้เฟอร์รานตอเรสก็ยังลงไม่ได้นะยังไม่ฟิต จากย้ายทีมมาจากแมนซิเนาะส่วนที่ห้าสิบ ห้าสิบนี่แนวรุกทั้งนั้นเลยนะเปดี้นี่ไม่น่าจะได้ลงได้นะอันซูฟาตินี่ไม่ได้ลงมาหลายนัดแล้วเมมฟิสเดอปายยังต้องเช็คฟิตห้าสิบ ห้าสิบอยู่นะแนวรุกทั้งนั้นเลยสำหรับบาร์เซโลนาที่ลงไม่ได้ไล่ตั้งแต่เบรดเวดเฟอร์รานตอเรสเดปายฟาติแล้วก็เปดี้นะมาดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นกันหน่อย กรานาดามาในแผน เสถียรเลยนะ สี่ สี่ สอง นะโกเป็นแม็กซิเมียโนนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นตอเรนเต้กับดูเต้นะทางฝั่งซ้ายเป็นเนวาทางฝั่งขวาเป็นคอนี่มิดฟิลด์ตรงกลางเป็นโกนาลองกับมิล่ามิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเป็นมาคิสทางฝั่งขวาเป็นปูเอตัสข้างหน้าเป็นซัวเรสกับโมลีนานะก็ชื่อก็อ่านให้ฟังนะแต่แทบไม่รู้จักเลยนะแต่รู้ว่าฟอร์มมันดีนะอ่ะมาทางฝั่งบาร์เซโลนา สี่ สาม สาม นะลูกทีมของซาวีโกเป็นอังเดเตสเตเกนนะมิดฟิลด์ตรงกลางเป็น เอ้ยเซนเตอร์แบ็กตรงกลางเป็นลาอุนกาเซียกับ เคลาดปีเก้ทางฝั่งซ้ายเป็นเมงกีซ่าฝั่งฝั่งขวาเป็น เดนนี่อาเวสมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นแฟรงกี้เดยองเซโกบุเกตกับเอเกลซาร์นี่เอเกลซาร์นี่ก็น่าจะเป็น ตัวจากลามาเซียนะขึ้นมาเป็น อะคาเดมี่ของบาร์เซโลนานะข้างหน้าเป็นอาโคมัชโอ้โหอันนี้ยิ่งไม่รู้จักใหญ่เลยนะแล้วก็ดันเดยองมาเล่นศูนย์หน้าคู่กับ เดมเบเล่นะข้างหน้าโอ้โหมีปัญหาเยอะนะ big name ก็ไม่มีนะดาวรุ่งก็เจ็บนะทั้งเปดี้ทั้งฟาติทั้งเมเดปายนะนัดนี้เหลือ เดมเบเล่กับลุคเดยองแค่นั้นนะแล้วก็อาโคมาสนี่ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะอย่าว่าแต่ฟอร์มเลยหน้าตายังไม่รู้เป็นยังไงเลยอาโคมาสนี่นะอ่ะมาดูราคากันหน่อยของคู่นี้ คู่นี้ให้ทีมเยือนบาร์เซโลนามาต่ออยู่ ครึ่งควบลูกนะแล้วก็สตอสูงต่ำอยู่สองลูกครึ่งเดี๋ยวมาดูกันจากข้อมูลที่เราได้ดูกันไปมา เมื่อกี้นะเราจะเลือกไปทางทีมไหน วันนี้ผมเลือกไปทางเจ้าบ้านกรานาด้านะ อาจจะขัดใจหน่อยนะเพราะว่าบาร์เซโลนาคือ เท่าที่เรารู้ตอนเนี้ยมันไม่ใช่บาร์เซโลนาทีมเก่านะเป็นบาร์เซโลนาที่ต้องสร้างทีมกันใหม่ขึ้นมาแล้วฟอร์มหลังๆยังไม่ดีแล้วจากให้ดูสถิติเมื่อกี้กรานาด้าเจอบาร์ซ่านี่สถิติไม่เป็นรองเลยนะสองนัดหลังไม่แพ้เลยนะชนะหนึ่งนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดแล้วกรานาด้าเล่นในบ้านค่อนข้างดีสกอร์คู่นี้มันก็อาจจะต่ำนะเพราะว่า ศูนย์หน้าไม่ดีทั้งคู่นะแต่ว่ากรานาด้านี่ เล่นในบ้านเนี่ยอัดมาทั้งเซบีย่าอัดมาทั้งไอแอตเลติโกมาดริดนะสำหรับบาร์เซโลนาชั่วโมงนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะกรานาด้าน่าจะ มีแต้มติดมือนะเล่นในบ้านนะอย่างน้อยๆผมว่ายันเสมอได้เผลอๆพลิกชนะเหมือนกันนะสำหรับกรานาด้าบาร์เซโลนาชั่วโมงนี้มองข้ามไปได้ก่อนเลยนะโอเควันนี้คู่เอกของผมเลือกไปที่กรานาด้าลองนะราคาครึ่งควบลูกบาร์เซโลนามาต่อครึ่งควบลูกให้ลองกรานาด้าไปเดี๋ยวมาดูสามคู่ที่เหลือกัน เริ่มกันที่บอลเยอรมันคู่แรกนะสามทุ่มครึ่ง Leverkusen เจอกับยูเนียนเบอร์ลินวันนี้เลเวอร์ไปต่ออยู่ครึ่งลูกนะก็ถือว่าราคาไม่แพงสำหรับ Leverkusen นะปกติน่าจะแพงกว่านี้เพราะว่าเลเวอร์ฟอร์มหลังๆนี่ drop ลงไปนิดหนึ่งนะช่วงก่อนปีใหม่ก็ มีแต่แพ้กับเสมอนะหลังๆในช่วงเดือนธันวาเนี่ยก็มีแต่แพ้กับเสมอแต่วันนี้เลยราคาเหลือครึ่งลูกนะแต่ว่าสถิติเจอกับยูนิโอนเบอร์ลินนี่เหนือกว่าชัดเจนนะ ชนะสี่เสมอสองแพ้แค่หนึ่งนะในหกนัดหลังสุดแล้วก็ยูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยเป็นทีมที่เล่นดีแต่ในบ้านนะพอไปเยือนทีไรเละทุกทีนะ Leverkusen นัดนี้แพทริกชิกก็กลับมาแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับ Leverkusen เบียดชนะได้นะน่าจะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้วันนี้ผมคู่นี้ผมเชื่อไปทาง Leverkusen ราคาครึ่งลูก คู่ที่สองเป็นแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับดอร์ทมุนด์เวลาเที่ยงคืนครึ่ง คู่นี้เปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์ทีมเยือนนะต่ออยู่ครึ่งลูกวันนี้ดอร์ทมุนด์มีข่าวดีที่ค่อนข้างเยอะเลยในแนวรุกกลับมาเกือบหมดแล้วนะเรียกว่าหมดเลยดีกว่านะตอนนี้ดอนข้างหน้าก็เป็นดอนเย่นมาเล่นกับฮาแลนด์กลับมาแล้วตรงกลางเป็นร้อยจูดบิลลิงแฮมแล้วก็แบรนด์ตัวรุกกลับมาทั้งหมดเนี่ยเกมรุกของดอร์ทมุนด์น่าจะดีขึ้นมาเยอะเลยนะถ้ามีฮาแลนด์นะวันนี้ไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตต่อครึ่งลูกกัดใจนะต่อดอร์ทมุนด์ไปนะ สถิติดีกว่าด้วยนะสถิติที่เจอกันดอร์ทมุนด์ก็เหนือกว่าทางแฟรงก์เฟิร์ตแล้วทางเกมรุกของดอร์ทมุนด์กลับมาเต็มที่แล้วตอนนี้ดอร์ทมุนด์อยู่ที่สองนะตามบาเยิร์นอยู่น่าจะเร่งเครื่องชชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้ไม่ยากสำหรับวันนี้วันนี้ดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งลูกให้ต่อไปที่ดอร์ทมุนด์นะส่วน คู่ที่สามเป็นกรานาด้ากับบาร์เซโลนานะเราคุยไปแล้วเมื่อกี้ก็คือให้ลองกรานาด้าราคาครึ่งควบลูก คู่สุดท้ายเป็นเรอัลมาดริดเจอกับบาเลนเซียเรอัลมาดริดเจอกับบาเลนเซียวันนี้เรอัลมาดริดต่ออยู่ลูกครึ่ง ไม่ใช่งานง่ายเลยนะสำหรับเรอัลมาดริดที่เล่นกับบาเลนเซียในคืนนี้ฟอร์มของเรอัลมาดริด ช่วงก่อนหยุด พักปีใหม่ก็ไม่ค่อยดีนะไปอยู่ดีๆไปแพ้เกตาเฟ่เฉยเลยนะสำหรับเรอัลมาดริดตัวเจ็บตัวแบนก็ไม่มีเท่าไหร่นะสำหรับเรอัลมาดริดแต่ว่าบาเลนเซียเนี่ยเวลาเล่นกับทีมใหญ่เล่นค่อนข้างดีเลยบาเลนเซียตอนนี้อยู่ที่เก้าแล้วก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะถือว่าฟอร์มดีเลยแล้ววันนี้เรอัลมาดริดต่อค่อนข้างแพงนะเป็นลูกครึ่งผมเชื่อว่าบาเลนเซียน่าจะยันอยู่นะอาจจะแพ้แค่สกอร์ส่วนต่างแค่หนึ่งลูกนะหรือว่าโอกาสเสมอยังมีนะเรอัลมาดริดตอนนี้เป็นจ่าฝูงก็จริงแต่ฟอร์มสองนัดหลังนี่แกว่งนะชนะทีมนอกลีกได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาแพ้เกตาเฟ่นะสองนัดหลังสุดของเรอัลมาดริดวันนี้บาเลนเซียน่าจะมาดีนะนะเชื่อบาเลนเซียว่าไม่น่าจะแพ้เยอะอ่ะวันนี้ สองศูนย์ ไม่น่าถึงอ่ะอาจจะแพ้ขาดแพ้ไม่ขาดอ่ะแพ้ลูกหนึ่งนะวันนี้เชื่อไปทางบาเลนเซียนะบอลเยอรมันวันนี้ต่อสองคู่เลยนะแล้วก็บอลสเปนลองสองคู่อ่ะสรุปอีกทีหนึ่ง คู่ Leverkusen เจอกับ Union berlin Leverkusen ต่ออยู่ ครึ่งลูกก็ให้ต่อเลเวอร์ไปคู่ที่สองแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ครึ่งลูกก็ให้ต่อดอร์ทมุนด์คู่ที่สามกรานาดาเจอกับบาร์เซโลนาวันนี้บาร์เซโลนาต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ลองไปที่กรานาดานะแล้วก็เรอัลมาดริดเจอกับบาเลนเซียเรอัลมาดริดต่ออยู่ลูกครึ่งวันนี้ผมให้ลองไปที่บาเลนเซียนะก็สี่คู่ก็เลเวอร์ดอร์ทมุนด์กรานาดาแล้วก็บาเลนเซียสี่คู่ตามนี้เลยนะสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะสำหรับไลน์ส่วนตัวของผม แอท เอส ซี เอส เอ็น ก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลนะไม่ว่าจะคุยเรื่องบอลไทยบอลนอกราคาคู่นี้เล่นได้ไหมหรือทัศนะของผมในคู่อื่นๆเออพูดถึงบอลไทยเนาะเมสซี่เจก็ย้ายไปแล้วนะย้ายไปคาวาซากิฟอนตาเล่นะทีมแชมป์ของทางญี่ปุ่นนะก็ต้องเอาใจช่วยเมสซี่เจว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่านะเพราะเขามี ที่ประจำอยู่แล้วนะเมสซี่เจเขาอาจจะซื้อเป็นอะไหล่หรือว่า น่าจะเป็นอะไหล่ก่อนนะในช่วงแรกแล้วก็ต้องไปโชว์ผลงานในสนามซ้อมสนามจริงให้ดีนะก็อาจจะเบียดเป็นตัวจริงให้สำหรับแชมป์ญี่ปุ่นได้นะสำหรับเมสซี่เจอ่ะวกไปบอลไทยสักหน่อยแล้วนะพูดถึงไลน์ของผมนะก็ แอท เอส ซี เอส เอ็น เหมือนเดิมนะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะ อีกสองช่องทางคือ YouTube กับ Facebook ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาให้ในทุกๆวันนะก็เอาไว้เป็นข้อมูลในการ ตัดสินใจในการลงทุนนะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมฝากไว้ตามนี้แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ